สวัสดีครับท่านผู้ชมครับปักธงทิศทางไทยครับวันนี้มาดูข้อมูลรายละเอียดนะครับหลังจากที่ในวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมานั้นเนี่ยศาลท่านได้ ไต่สวนพยานปากแรกในคดี ป่วยชั้น 14 ของคุณทักษิณนะติดคุกจริงหรือไม่ประการใด นะฮะปรากฏว่าวันนั้นท่านได้ไต่สวนพยาน ปากเดียวนั่นก็คือผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นคนปัจจุบันนะฮะแต่มีรายละเอียดออกมาว่าจะมีพยานอีก 20 ปากนะครับต้องขึ้นให้การ ไต่สวนนะฮะซึ่งหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมานั้นเนี่ยก็ปรากฏว่ามีความเห็นนะครับ แบ่งเป็น2ทาง นะฮะทางหนึ่งก็มาจากท่านอดีตนะครับ ผู้พิพากษาศาลฎีกาหัวหน้าคณะนะครับอาจารย์ชูชาติศรีแสงท่านได้โพสต์นะฮะบอกว่าเมื่อ ได้ฟังนะครับคำสั่งของศาลนะฮะเรียกพยานอีก 20 ปากเนี่ยคนที่อยู่ในแวดวงกระบวนการยุติธรรม มานานแล้วเนี่ย จะรู้ได้เลยครับว่าเรื่องนี้จะจบลงแบบไหนอะไรอย่างไรนะฮะนั่นเป็นทางหนึ่งขณะที่อีกทางหนึ่งก็คือเป็นนะครับการให้ความเห็นของคุณทวีสอดส่องนะฮะซึ่งเป็นรัฐมนตรียุติธรรมนะฮะบอกว่าก็ดี นะครับจะได้ทราบจะได้ปรากฏ ข้อเท็จจริงที่ชัดนะฮะ ว่าทาง กรมราชทัณฑ์นะครับทางโรงพยาบาลราชทัณฑ์นั้นเนี่ย ทำตามขั้นตอนกระบวนการอะไรหรือไม่อย่างไรความจริงจะได้ปรากฏสู่สังคมนะครับท่านผู้ชม ประเด็นก็คือว่าณวันนั้นครับยังไม่มีชื่อ ว่า 20 ปากที่เป็นพยานนั้นมีใครบ้างแต่ปรากฏว่าเมื่อวันที่ 15 นะครับมิถุนายน นะฮะ ทางสำนักข่าวอิสราก็ได้รายงาน Exclusive นะฮะ ได้ชื่อมาหมดแล้วครับ20 ท่าน 20 คนนะครับท่านผู้ชมนะฮะซึ่งเอาละเดี๋ยวจะมาลำดับเดี๋ยวจะมาดูกัน เรียงตัวเรียงคนนะครับท่านผู้ชมว่าพยาน 20 ปากที่ศาลท่านเรียกไปไต่สวนคดีติดคุกทิพย์ของคุณทักษิณนั้นเนี่ยมีใครบ้างนะครับนะฮะประเด็นก็คือนะครับตัวการรายงานของอิสรานั้นเนี่ย บอกว่าทั้ง 20 คนนั้นเนี่ยแบ่งเป็น 3 กลุ่มฮะท่านผู้ชม นะฮะ กลุ่มแรกนะฮะ ก็ มีนัดหมายไต่สวนวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ครับกลุ่มแรกมีใครบ้าง คนที่ 1 ครับแพทย์หญิงรวมทิพย์สุภานันท์นะฮะ คนนี้ก็คือแพทย์ผู้ตรวจร่างกายตอนแรกรับคุณทักษิณนะครับและก็ถูกแพทยสภาสั่ง มีมติลงโทษนะครับ นะฮะ แล้วก็เป็นท่านที่มีชื่อปรากฏอยู่ในนะครับเนี่ยต้องโดนปปช.ไต่สวนด้วยนะสำหรับ 12 ข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับคดี ของคุณทักษิณนะฮะท่านที่1นะครับแพทย์หญิงรวมทิพย์คนที่2ครับท่านผู้ชมนะฮะนายแพทย์นพพรนะครับณัฐพร ปิยศิลป์นะฮะคนนี้เป็นใครคนนี้เป็นแพทย์เวรครับท่านผู้ชมนะฮะได้เช็คนะครับกับผู้ที่อยู่ในแวดวงการแพทย์แล้วนะครับ ระบุว่า นายแพทย์ณัฐพรนะฮะปิยศิลป์นี่เป็นแพทย์เวร ก็ถามว่าเป็นใครก็คือ เป็นคนที่ถูกอ้างชื่อนะครับถูกอ้างขึ้นมานะฮะไม่ได้อ้างชื่อแหละแต่ถูกอ้างขึ้นมาโดยตำแหน่งนะฮะจากในรายงานวีโต้ที่คุณสมศักดิ์ต้องการวีโต้มติแพทยสภานะฮะว่าวันนั้นมีแพทย์เวรคอยดูแลคอย นะฮะ ดำเนินการจัดการอะไรยังไงอยู่นะครับนี่คนนี้ นายแพทย์ณัฐพรปิยศิลป์นะฮะเป็นคนที่2ที่ศาลจะเรียกไปไต่สวนนะฮะ คนที่3นั้นนายทัน พิสิทธิ์นะครับนายทันพิสิทธิ์ขบวน นะฮะคนนี้เป็นพยาบาลเวรครับท่านผู้ชมนะฮะเป็นผู้ส่งตัวคุณทักษิณนะครับเนี่ยและก็เป็นคนที่มีชื่อปรากฏอยู่ใน12ข้าราชการที่จะต้องถูกปปช.ไต่สวนด้วยครับท่านผู้ชมนะฮะมีรายละเอียดครับท่านผู้ชมสำนักข่าวอิสราก็ได้เจาะเพิ่มเติมนะครับว่านะฮะ คุณทันพิสิทธิ์ขบวนนั้นเนี่ยนะฮะ เป็นคนที่เรียกรถพยาบาลเป็นคนที่ประสานงานกับโรงพยาบาลตำรวจ นะฮะแล้วปรากฏว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะฮะ ว่าได้มีการโยกย้ายข้ามหน่วยงานไปอยู่ที่โรงพยาบาลศรีสังวร ที่จังหวัดสุโขทัยซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณสมศักดิ์เทพสุทิน นะฮะมีคณะกรรมการแพทยสภาเคยทำหนังสือเชิญมาให้สอบปากคำแต่อ้างว่าตนเองอยู่ต่างจังหวัดก็เลยไม่สะดวกที่จะมาให้ปากคำต่อแพทยสภานะครับอันนี้คนที่3นะครับเป็นพยาบาลเวร นะฮะ คนที่4คุณจิราพรนางสาวจิราพรมีนวลชื่นครับท่านผู้ชมนะฮะจากการสืบค้นนะฮะพบว่าเป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการสังกัดเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร นะฮะเช่นเดียวกับคนที่5ครับนางสาวนิชามนมากจันนะฮะเป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ น่าจะสังกัดเดียวกันแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะก็น่าจะเป็นพยาบาลที่นะครับ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการส่งตัวคุณทักษิณนะฮะในวันที่22สิงหาต่อเนื่องวันที่23สิงหานะครับ นี่คือชุดแรกนะฮะ ก็น่าสังเกตครับชุดแรกเนี่ยจะเกี่ยวกับนะฮะแพทย์ผู้ตรวจร่างกายแพทย์เวรและพยาบาลเวรทั้งหมดนะฮะที่อยู่ในเหตุการณ์ในคืนนั้น ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมนี่คือกลุ่มแรก ที่ศาลท่านจะ นัดไต่สวนนะครับวันที่4กรกฎาคม กลุ่มที่2ครับท่านผู้ชมนะฮะศาลท่านจะนัดไต่สวนวันที่8กรกฎาคม2568ครับท่านผู้ชมนะฮะ กลุ่มนี้เนี่ยมีใครบ้าง ผมจะไล่ลำดับไปเลยนะครับกลุ่มแรกนั้นมี5คนนะฮะกลุ่มนี้ผมจะไล่เป็นหมายเลข6ไปเลยนะฮะ คนที่6นะครับเนี่ยนะฮะก็คือนายสัญญาวงหินกองนะฮะเป็นพัสดีเวรในคืนนั้นนะฮะแล้วก็มีชื่อปรากฏอยู่ในนะครับ12ข้าราชการที่ปปช.ไต่สวนด้วยนะฮะปรากฏว่า คุณสัญญาวงหินกองนั้นนะครับเนี่ยจากรายละเอียดนะฮะถ้าท่านผู้ชมไปดูในนะฮะเทปชัดครบจบจริงนะครับของสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมเนี่ย ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยนะฮะคุณสัญญานั้นไม่ได้เป็นพัสดีเวรนะฮะ พัสดีเวรจริงๆก็คือนะครับคนที่7คุณสมศักดิ์บุตรดีคำ นะฮะแต่ปรากฏว่าคุณสมศักดิ์บุตรดีคำซึ่งเป็นพัสดีเวรซึ่งมีชื่อเข้าเวรอยู่ในวันนั้นเนี่ยนะฮะ ได้ ถูกนะครับย้ายนะฮะหรือสลับนะฮะคุณสัญญาวงหินกองนั้นเนี่ย เข้ามาทำหน้าที่พัสดีเวรแทนนะครับท่านผู้ชมนะฮะ เรื่องนี้ได้ปรากฏรายละเอียดนะครับท่านผู้ชมไปตามรายละเอียดได้ใน เทปนะครับชัดครบจบจริงของสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมในสัปดาห์ ในวันเสาร์ที่ผ่านมานี่แหละครับท่านผู้ชมนี่คนที่7นะฮะทั้งสองคนก็เป็นพัสดีเวรแหละครับทั้งคุณสัญญาทั้งคุณสมศักดิ์นะฮะแต่โดนสลับตำแหน่งกันนะฮะ โดนสลับการ สลับตารางเวรกันเอาพูดอย่างนั้นให้ชัดเจนกว่านะครับท่านผู้ชม คนที่8คนที่9นะครับคนที่10คนที่11คนที่12คนที่13และคนที่14นะครับท่านผู้ชม นะฮะ น่าจะเป็น เจ้าหน้าที่นะครับในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร นะฮะตั้งแต่ นักทรัพยากรบุคคลนักสังคมสงเคราะห์ปฏิบัติการนะครับนักวิชาการคอมพิวเตอร์นักทันวิทยาชำนาญการและก็ผู้คุม นะฮะหรือว่าเจ้าพนักงาน ทัณฑสถานปฏิบัติงานหรือผู้คุมนั่นแหละครับนะฮะมีใครบ้าง คนที่8มีคุณจารุวัฒน์เมืองไทยนะฮะคนนี้เป็นนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการนะครับ คนที่9นั้นคุณ ธีรศักดิ์คงหอมนะเป็นนักสังคมสงเคราะห์ปฏิบัติการ สังกัดเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเหมือนกันนะฮะคนที่10เทวรุตสุนทรนะฮะนักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการนะฮะคนที่11นพรัตน์ไกรแสวงนะฮะนักทัน วิทยาชำนาญการนะครับท่านผู้ชมนะฮะคนที่12เจนวิทย์เรือนคำคนที่13ศิวพันธ์มูลกันนะฮะคนที่14นิพัฒชนหินสุขนะครับเข้าใจว่า3คนหลังเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าพนักงานราชทัณฑ์ปฏิบัติงานนะฮะหรือว่าผู้คุมนะครับซึ่งนะฮะในรายละเอียดนั้นไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับว่าทำหน้าที่ในคืน ในเหตุการณ์วันนั้นหรือนะครับเป็นผู้คุมซึ่งมาควบคุมตัวมา ควบคุมดูแลตัวคุณทักษิณขณะที่ระหว่างส่งตัวและก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วด้วย นะฮะซึ่งต้องย้ำนะครับเรื่องนี้ว่าในการไต่สวนวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมานั้นเนี่ยศาลท่านให้นะครับผู้บัญชาการเรือนจำคนปัจจุบันนะฮะ ได้ส่งรายละเอียดนะครับรายชื่อผู้คุมและก็รวมถึงนะครับนะเอกสารการเบิกจ่ายเบี้ยเลี้ยง ของผู้คุมที่ถูกระบุว่ามาเฝ้ามาคอยดูแล คุณทักษิณอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจด้วยนะครับให้ส่งรายละเอียดตรงนั้นมาเพราะไม่มีรายละเอียดตรงนั้นส่งมาด้วยในเอกสารที่ท่านขอไว้เบื้องต้น นะครับท่านผู้ชมอ่ะนี่คือกลุ่มที่2ครับท่านผู้ชมกลุ่มที่2เนี่ยก็คงจะต้องโฟกัสไปที่นะครับระหว่างคุณสัญญากับคุณสมศักดิ์บุตรดีคำเป็นหลักนะฮะแล้วก็ มีประเด็นว่าเอ๊ะทำไมวันนั้นถึงต้องสลับเวรกันนะฮะท่านผู้ชมที่เหลือก็เป็นเจ้าหน้าที่นะฮะประจำเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครน่าสนใจครับว่ามีนักวิชาการคอมพิวเตอร์ด้วยซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับการนำชื่อหรือนำทะเบียนของคุณทักษิณนั้นเนี่ยนะฮะเข้าไปใน สารระบบนะครับหรือการตีทะเบียนรับตัวผู้ต้องขัง นะหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับทะเบียนประวัติอาชญากรรมนะฮะซึ่งมันจะโยงกันนะครับท่านผู้ชมในรายละเอียดรท101นะฮะซึ่งคุณหมอวรงค์ได้เคยออกมาเปิดประเด็นเรื่องนี้ไปแล้วนะครับอ่ะนี่คือกลุ่มที่2ครับท่านผู้ชมเป็นกลุ่มพัสดีกลุ่มเจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและกลุ่มผู้คุมนะฮะอ่ะกลุ่มที่3ครับท่านผู้ชมนะฮะอันนี้จะเป็นระดับผู้บังคับบัญชานะครับนะฮะนัดหมายไต่สวนวันที่15กรกฎาคม2568นะฮะถามว่าถ้าวันไหนท่านผู้ชมอยากไปฟังนะฮะศาลท่านไต่สวนเนี่ยนะฮะ ขออนุญาตศาลท่านได้นะครับนะฮะแต่ก็นะฮะถ้าไปกันเยอะๆก็ต้องดูเหมือนกันนะฮะแต่จริงๆถ้าขอไปเยอะๆเนี่ยศาลท่านอาจจะอนุญาตให้มีการถ่ายทอดนะ ฮะแล้วแต่กรณีนะครับอันนี้ผมยังไม่ยืนยันนะฮะ แต่ถ้าผู้คนให้ความสนใจมากประชาชนให้ความสนใจมีการขอไปนะครับจนมันแน่นห้องไต่สวนเนี่ย นะอาจจะอนุญาตให้มีการนะครับถ่าย บันทึกการไต่สวนออกมานะครับ ซึ่งกลุ่มที่3เนี่ยครับน่าสนใจครับท่านผู้ชมนะเพราะล้วนแล้วแต่เป็นระดับอธิบดีผบ.เรือนจำนะครับหรือรองอธิบดี รอง ผู้อำนวยการเรือนจำ หรือผู้อำนวยการ โรงพยาบาลราชทัณฑ์ ทั้งสิ้นนะฮะ กลุ่มที่3ประกอบด้วยใครบ้างนะครับก็คือคุณสหการเพชรนรินทร์นะฮะ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ นะฮะ นี่หมายเลขคนที่15นะฮะท่านผู้ชมคนที่16ก็คือคุณณทีทองปราด นะผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนี่ที่เป็นอดีตนะฮะ ปัจจุบันท่านเกษียณไปแล้วนะฮะมา คนที่ 17 นายสิทธิสุธีวงศ์นะครับเป็นรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ นะครับคนที่ 18 นายชาญวชิระเดชนะครับเป็นรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะฮะคนที่ 19 นายแพทย์พงษ์พัฒน์อารียาพินันท์นะครับอันนี้เป็นรองผอ.โรงพยาบาลราชทัณฑ์และคนที่ 20 ครับนายแพทย์วัฒนชัยมิ่งบรรเจิดสุขนะครับเป็นผอ.โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับท่านผู้ชมซึ่ง นะครับปรากฏว่าในรายชื่อของนะครับ6คนซึ่งอยู่ในกลุ่มที่ 3 นั้นนะฮะซึ่งศาลท่านนัดหมายวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ครับท่านผู้ชม ทุกรายชื่อ นะครับยกเว้นนายแพทย์ พงศพัฒน์นะฮะ อารียาพินันท์ล้วนแล้วแต่เป็นรายชื่อที่ปรากฏอยู่ใน 12 รายชื่อซึ่งปปช.ได้ดำเนินการ ไต่สวนหรือสืบสวนหาข้อเท็จจริงกรณีเอื้อนะครับให้คุณทักษิณไปนอนอยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจด้วยนะครับตั้งแต่คุณสหการคุณณัฐีคุณสิทธิคุณชาญนะฮะแล้วก็นายแพทย์วัด ชัยนะครับท่านผู้ชมนะฮะซึ่งมีข้อมูลนะครับปรากฏในรายละเอียดนะฮะ มีการนำเสนอข่าวว่านะครับนายแพทย์วัดชัยมิ่งบรรเจิดสุขนั้นเนี่ยนะฮะ หลังจากที่นะครับเนี่ย หลังจากประเด็นนะฮะเรื่อง ป่วยทิพย์ชั้น 14 นะฮะก็ได้ย้ายนะครับเนี่ยจากผอ.โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยไปเป็นผบ.เรือนจำที่มีนบุรีนะฮะท่านผู้ชมมีข้อมูลมีรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามานะฮะทีนี้ครับท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะ ปรากฏว่า ศาลท่านนัด3กลุ่มนะครับ ศาลท่านนัด3กลุ่มนะฮะกลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3กลุ่มที่1เนี่ยเป็นแพทย์ พยาบาลเวร กลุ่มที่2เป็นพัสดีนะครับเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้คุมและกลุ่มที่3เป็นระดับนะครับผู้บัญชาการอธิบดีรองอธิบดีผอ.และก็รองผอ.โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะฮะความน่าสนใจก็คือว่านะฮะ ในกลุ่มที่1นั้นนะครับมีเพียง2ท่านเท่านั้นที่ถูกปปช.ไต่สวน นะฮะ ใน12รายชื่อนะครับท่านผู้ชมฮะที่ปปช.นั้นนะครับเนี่ย ตั้งองค์คณะขึ้นไต่สวนนะครับอธิบดีหมอผบ.คุกเจ้าหน้าที่12รายเอื้อทักษิณชั้น14นะฮะกลุ่มที่1นั้นมีเพียง2ท่านเท่านั้นก็คือแพทย์หญิงรวมทิพย์กับนะครับคุณทันพิสิทธิ์ขบวนนะครับกลุ่มที่2นั้นมีเพียง นายสัญญาวงหินกองคนเดียวที่ถูกปปช.ไต่สวนนะฮะแต่กลุ่มที่3ครับท่านผู้ชมนะฮะใน6คนนั้นมีอยู่5คน นะฮะอย่างที่เอ่ยชื่อไปแล้ว นะฮะซึ่งตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมนะฮะ ข้อที่น่าสังเกตก็คือนะฮะจากรายชื่อที่ปรากฏมาทั้งหมดทั้งมวลนั้นเนี่ยนะฮะ ก็ ชัดเจนครับท่านผู้ชมนะฮะซึ่งท่านผู้ชมไปเทียบดูนะครับไปเทียบเคียงกับคำถามที่ผมได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าศาลท่านได้ถามพยานปากแรกนะครับก็คือท่านผบ.เรือนจำคนปัจจุบันเนี่ยนะฮะว่ายังไงไว้แบบไหนนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะในวันที่4ในวันที่8ในวันที่15สื่อก็ต้องไปนั่งฟังแล้วครับแล้วก็ต้องถอดต้องเก็บข้อมูลเก็บการไต่สวนแบบละเอียดมาให้พวกเราได้รับรู้รับทราบนะฮะ ซึ่งนะฮะโอ้ยพอดูจากรายงานนะครับซึ่งสื่อรายงานออกมาขนาดพยานปากแรกนั้นคือถามตรงนะครับถามเข้าจุดถามเข้าประเด็น นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับนะ ไม่ได้ส่งตัวคุณทักษิณไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วส่งตัวไปที่โรงพยาบาลตำรวจเลยใช่หรือไม่นะฮะแบบเนี้ยนะฮะใช้นะครับกฎหมายข้ออะไรในการส่งตัวคุณทักษิณไปที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับเนี่ยนะฮะซึ่งคำตอบนั้นก็คือนะฮะใช้นะฮะพรบนะครับเนี่ยมาตรา นะฮะ ข้อ 55นะฮะ โดยที่นะครับไม่ได้มีการพูดถึงนะครับปวิอาญามาตรา 246 อย่างที่เป็นประเด็นกันอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะซึ่งนะฮะมันจะดูเดือดขึ้นกว่านั้นอีกแล้วครับนะฮะเพราะว่า ในวันที่ 4 กรกฎาคมนะครับเนี่ยแพทย์หญิงรวมทิพย์ซึ่งถูกแพทยสภาลงโทษมีมติตักเตือนนะครับ2ครั้งยืนยันมติเดิมนะฮะมติตักเตือนเนี่ยจะขึ้นไปต้องขึ้นไปไต่สวนนะครับให้ปากคำต่อศาลเนี่ยนะน่าสนใจว่าศาลท่านจะว่ายังไงนะครับรวมถึงแพทย์เวรในวันนั้น นะฮะคงจะซักกันในรายละเอียดแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหดูแล้วน่าจะต้องแบบนะฮะคือถ้าผมเป็นฝั่งทนายคุณทักษิณจะต้องใจหายใจคว่ำแล้วครับนะฮะเจอรายชื่อปรากฏมาดังนี้ดังต่อไปนี้นะครับนะฮะ ทีนี้นะฮะวันที่ 8 ก็ต้องโฟกัสไปที่อย่างที่บอกแล้วครับคุณสัญญาคุณสมศักดิ์นะฮะซึ่งมีรายงานข่าวนะครับซึ่งแสดงว่าถ้าศาลเรียกคุณสมศักดิ์บุตรดีคำเนี่ยไปด้วยแสดงว่าศาลท่านทำการบ้านละเอียดนะฮะ ซึ่งน่าจะนะครับน่าจะดังที่เป็นประเด็นที่พี่ต้อยเปิดเอาไว้ก็คือ เอ๊ะทำไมต้องมีการสลับเวรกันในวันนั้น นะฮะนะต่อไปครับนะฮะก็คือวันที่ 15 อันนี้ต้องบอกว่าซีดแล้วนะฮะถ้าท่านที่ติดตามเรื่องนี้อยู่เพราะว่านะครับนะฮะ ทั้งอย่างที่บอกแล้วครับนะฮะคุณสาการคุณณัฐีคุณสิทธิคุณชาญนะฮะนายแพทย์วัดชัยนะครับและก็นายแพทย์พงศพัฒน์เนี่ย นะฮะยกเว้นนายแพทย์พงศพัฒน์นะครับนะฮะที่เหลือเนี่ยล้วนแล้วแต่ถูกปปช.เรียกไต่สวน ก็เรียกว่าเรียงตัวนะครับเรียงตัวกันมาเลย นะฮะเอานะครับทั้งหมดจะขึ้นให้ ไต่สวนจะให้ปากคำนะครับต่อศาลอะไรอย่างไรนะฮะไม่เกินวันที่15กรกฎาคมนี้รู้แล้วครับท่านผู้ชมแล้วก็จะรู้แล้วครับนะฮะว่าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นไปอย่างที่คุณทวีบอกเอาไว้อ้าวไม่เป็นไรนะครับ20ปากความจริงจะได้ปรากฏหรือจะเป็นไปที่นะครับอาจารย์ชูชาติซึ่งเป็นนะครับหัวหน้าคณะนะครับผู้พิพากษาในศาลฎีกานะฮะท่านไอ้พูดเอาไว้ในฐานะที่ท่านก็เคยนะครับเป็นผู้พิพากษาในศาลฎีกา แล้วก็อยู่ในนะครับกระบวนการเห็นกระบวนการยุติธรรมมาตลอดทั้งชีวิตเนี่ย นะฮะท่านได้บอกเอาไว้ครับนะฮะเมื่อได้เห็นรายชื่อนะฮะ เมื่อได้เห็นการนัดหมายของศาลฎีกาในรอบนี้แล้วเนี่ยนะฮะท่านพูดเอาไว้สั้นๆแค่นี้ครับว่ารู้เลยครับว่าเรื่องนี้นั้นจบลงแบบไหนนะฮะซึ่งก็หมายความว่านะครับ น่าจะเห็นชะตากรรมของคุณทักษิณแล้วครับนะฮะว่าจะต้องจบลงแบบไหนอะอย่างไรติดตามกันต่อไปครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ